ถ้าพูดถึงรถสุดโปรดของนิวหนวดนะฮะ อันนี้คือเป็นหนึ่งในดวงใจเพราะว่าขับมาตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นมอเตอร์ไซค์ซูซูกิคริสตัลครับผมคันสีดำฮะ ทีมงานครับภาพ insert มาเลยฮะ อันนี้เลยคือชอบมากเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกของครอบครัว แล้วมันก็ส่งต่อมาถึงเราที่เป็นวัยเรียนวัยทำงาน แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์อันเนี้ยไปทำงานไปเรียนอะไรต่างๆ สมัยก่อนนะฮะ จัดวิทยุ รายการวิทยุชุมชนก็ตั้งแต่4ทุ่มถึงตี 2ก็ขับคันนี้แหละซูซูกิคริสตัลนะฮะขับไปทำงานพาไปหาเงินหางาน จนมากรุงเทพก็ไม่ได้เอามาด้วย แต่มันคือมอเตอร์ไซค์ในความทรงจำที่เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นจริง ๆ ที่แบบ เราดีใจอ่ะที่แบบทุกวันนี้นะรถคันนี้ยังอยู่ที่บ้านเลยที่ลพบุรีฮะบ้านเกิดก็คือแบบ move on ไม่ได้จริง ๆ คือรักมากครับสำหรับซูซูกิคริสตัลครับ ก็ฝากถึงผู้คนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะ ช่วงนี้เนี่ยถนนลื่นด้วยนะฮะฝนตกบ่อยก็อยากให้มีสติในการใช้รถใช้ถนนนะครับ รวมถึงดูหน้าดูหลังดีๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีดราม่าบ่อยแล้วกัน เรื่องแบบคนข้ามถนนไม่ดูบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็มีสติทุกครั้งที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งปิดทีวีนะครับผมเพราะว่านิวหนวดรออยู่แล้วในสดๆบทไม่มี rerun คืนนี้ครับ